ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ แล้วต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ เป็น เอฟ ซี นะครับ ติดตามช่องสุดาฟาร์ม นะครับ นี่แหละครับพี่พี่น้องครับวันนี้ผมจะนำเสนอ ข้าวในที่นาหนึ่งไร่ใช้วัสดุสิบตันนะครับ ผมได้เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ สาเหตุที่เราเกี่ยวด้วยมือก็เนื่องจากว่า น้ำมันลึกนะครับ รถเขามาดูแล้วเขาไม่กล้าลงนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการขอความอนุเคราะห์จากญาติพี่น้อง ขอชาวบ้านนะครับ ที่สนใจเกี่ยวกับการทำนามาช่วยนะครับ มาช่วยเกี่ยวข้าวในที่นาแปลงเล็กๆนะครับ ซึ่งเขาได้ติดตามดูตั้งแต่ ผมหยอดเมล็ดนะครับ อาพี่น้องดูข้างหลังผมนะครับตอซังนะครับ ก็สังเกตดูได้นะครับ จะใหญ่จะอวบกว่าเพื่อนเลยนะครับ หากว่าเป็นที่นาของชาวบ้านธรรมดานะครับ เวลาเกี่ยวเสร็จ แทบจะไม่มีตอซังให้มองเห็นเลยนะครับแต่ในที่นาหนึ่งไร่ที่ผมใช้วัสดุสิบตันนี่นะครับ ตอซังยัง มองเห็นแล้วก็อวบแล้วก็ใหญ่นะครับแสดงถึงว่าข้าวนี้ให้ผลผลิตดีกว่าที่นาอื่นๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูนะครับ ตอซังแล้วก็ไปดูร่องรอยการเก็บเกี่ยวในที่นาหนึ่งไร่ที่ผมใช้วัสดุสิบตัน แล้วก็จะพาพี่น้องเดินดูข้าวที่เอามาจาก ในที่นาหนึ่งไร่นี้นะครับไปตากเพื่อที่จะเตรียมการ นวดในโอกาสต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่น้องไปดูด้วยกันนะครับพี่น้องดูได้นะครับตอซังที่ใช้ในการเก็บเกี่ยวที่นาหนึ่งไร่ใช้วัสดุสิบตันนะครับ พี่น้องก็คงจะจำ แท้งที่เตรียมการทำนา หนึ่งไร่นี่แหละครับ ทำทั้งในฤดูนอกฤดูแต่พอดีปีนี้นะครับพายุมาค่อนข้างที่จะหนักหน่อย ก็เลยทำให้น้ำ นี่แหละครับขังแต่ตอนนี้เริ่มลดแล้วนะครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องดูตอซังนะครับ ว่า มันแตกต่างจากชาวบ้านนะครับ ก็เป็นตอซังที่ค่อนข้างจะใหญ่ หากว่าน้ำไม่ท่วมนะครับ ข้าวในจุดนี้จะเกกกอใหญ่กว่าเพื่อนนะนี้นะครับ แต่บังเอิญ น้ำมันท่วมนะครับ ข้าวก็เลยชะงักการแตกกอนะครับเพราะว่าการแตกกอของข้าวนั้น อยู่ใต้น้ำ เขาจะแตกกอได้ไม่ค่อยดีนะครับ นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ ที่นาหนึ่งไร่ใช้วัสดุสิบตัน นะครับ พี่น้องถามดูว่าคุ้มไหมการทำนาอย่างนี้นะครับ แต่ในส่วนตัวผมนะครับผมว่าคุ้มล้านเปอร์เซ็นต์ ผมหวังมากนะครับหวังว่าเกี่ยวเสร็จก็จะไถกลบตอซังนะครับแล้วก็จะปลูกพืชอย่างอื่น หรือทำนาต่อนะครับแต่บังเอิญน้ำมันมา นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ ก็เกี่ยวหนึ่งวันเต็มๆเกี่ยวนาล้มอยู่ใต้น้ำอย่างนี้เกี่ยวยาก ตอนข้าวยังอยู่นะครับ เขาจะล้มนะครับแต่พอดีเอาข้าวออกตอซังก็เลยฟื้นขึ้นมานะครับ พี่น้องดูได้นะครับ นี่แหละครับสัญลักษณ์ของการทำนาหนึ่งไร่นะครับก็คือแทงน้ำนี่ ก็คงจะได้ใช้เร็วๆนี่แหละครับในช่วงแล้งเนี่ยเพราะว่าผมดึงไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับ นี่แหละครับพี่น้องดู พี่น้องบางคนก็ว่าตลก ก็ค่อนข้างจะตลกนะครับแต่ว่า ผมจะมองยาวนะครับ ผมไม่ได้มองสั้นๆมองยาวคือ เป้าหมายของผมนั้นผมจะปรับปรุงสภาพของดินนะครับจะปรับปรุง ว่าจะใช้ อินทรีย์วัตถุเยอะๆนะครับ แล้วก็ร่องรอยการ ขยายตัวของแหนแดงนะครับเดี๋ยวก็มีนะครับผมเดินเมื่อวานนะครับผมดูรู้สึกว่าเห็น เห็นแหนแดง อยู่บ้างแล้วครับ นี่แหละครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินดู ทั่วๆไปนะครับ นี่แหละครับดูข้าวแต่ละกอผมทำห่างประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับพี่น้องครับ เกี่ยวข้าวเสร็จใช้กะละมังนะครับใช้กะละมังประมาณหกตัวลากขึ้นฝั่ง นะครับ ลากข้าวขึ้นฝั่งนะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปดูนะครับข้าวที่เราเกี่ยวเสร็จนะครับ โอ้นี่แหละครับแหนแดง <coughs> เดี๋ยวเขาก็จะขยายนะครับนี่ เขาเริ่มขยายแล้วนะครับพี่น้อง เนี่ยเป็นดูลักษณะนี้แล้วเขาจะขยายแน่นอนนะครับ นี่แหละครับแหนแดงยังอยู่เป็นจุดๆนะครับ นี่แหละครับ ยังอยู่นะครับ ก็ประมาณเดือนหนึ่งคงจะเต็ม เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูข้างบนนะครับว่าเขาตากลักษณะไหนนะครับ ไปดูผลงาน นาหนึ่งไร่ใช้วัสดุสิบตันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับตากเป็นแถว แต่พอดีย้อนแสงนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินมาจาก จุดโน้นนะครับ ภาพจะสวย นี่แหละครับ ผลงานนะครับ ตากก็ประมาณเกือบร้อยเมตรแล้วครับนี่ ก็พี่น้องดูได้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้นวดเดี๋ยวนวดวันไหนผมจะนำเสนอให้พี่น้องได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ตกบ้างมันหนักนะครับเม็ดมันหนักมันก็เลยตก นี่แหละครับโอ้นะครับแทงน้ำนะครับ นี่แหละครับ ผลงานหนึ่งไร่ เครือตากลักษณะนี้นะครับไม่ต้องเวลาสีแล้วเอาข้าวไปเก็บได้เลยนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการตาก เมล็ดข้าวไปในตัวนะครับ แล้วเราก็ได้ฟาง ไว้สำหรับวัวกินด้วยนะครับอย่างดี นะครับพี่น้อง เพราะว่า เพราะว่าฟางเขาจะแห้งด้วยนะครับเราตากฟางด้วยฟางก็จะเป็นอาหารของวัวในโอกาสต่อไป นะครับแล้วก็ข้าวก็จะแห้งดีด้วยนะครับไม่มีเชื้อรา สามารถเก็บได้นานนะครับ หากว่าทำลักษณะนี้นะครับ แต่บังเอิญในรอบรั้วนี้ผมใช้ลวดหนามก็เลยใช้ลวดหนามให้เป็นประโยชน์นะครับ แต่พี่น้องเกษตรกรใกล้เคียงเขาใช้ไม้ไผ่ นะครับที่ผมเคยนำเสนอไปแล้ว เขาใช้ไม้ไผ่นะครับในการตาก นะครับ นี่แหละครับก็เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นการตากอีกรูปแบบรูปแบบหนึ่งนะครับแต่การตากแบบนี้นะครับ มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าเราต้องมาพลิกนะครับพี่น้องนี่ นี่แหละครับ ต้องมาพลิกทุกวันไม่พลิกนี่ มันก็ชื้นอยู่นะครับดีไม่ดีปลวกกินเลยนะครับนี่ อันนี้คือข้อเสียนะครับเพราะฉะนั้นสู้การตากในลวดหนามไม่ได้นะครับ แล้วก็ไฟฟ้าผมก็ยังไม่ได้ใช้เต็มที่นะครับลากมาประมาณแปดร้อยเมตรนะครับจากหมู่บ้าน นะครับ ครับ หาว่าทำลักษณะนี้นะครับ แต่บังเอิญในรอบรั้วนี้ผมใช้ลวดหนามก็เลยใช้ลวดหนามให้เป็นประโยชน์นะครับ แต่พี่น้องเกษตรกรใกล้เคียงเขาใช้ไม้ไผ่ นะครับที่ผมเคยนำเสนอไปแล้ว เขาใช้ไม้ไผ่นะครับในการตาก นะครับ นี่แหละครับก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็ ขอให้พี่น้องคอยติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนละครับ สวัสดีครับ